สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว WISE Hitman สี Two Tone เรือนนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel เราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ WISE Hitman ก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ผมเนี่ยมีอยู่หลายสีหลายเรือนมากๆเลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาผมซื้อนาฬิกาเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ยุ่งกับนาฬิกาตระกูล Two Tone เท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าผมแบบไม่ค่อยถนัดนาฬิกาแบบสีทองทองอะนะครับ แล้วยิ่งเป็น two-tone ทองน้ำเงินทองกับเงินแบบเนี้ยก็ยิ่งไม่ค่อยแบบซื้อบ่อยเท่าไหร่นะครับ แต่เรือนเนี้ยมันก็เป็นที่มาจากคำถามนะว่านาฬิกา WISE Hitman เนี่ยคือรุ่น two-tone เนี่ยมันจะพอใส่ได้หรือว่ามันจะมีความแตกต่างกับ two-tone ทั่วๆไปที่แบบผมเคยเจอไหมนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะครับ แต่ก่อนอื่นให้ดูกล่องกันแป๊บนึงนะฮะ กล่องก็แบบมาเล็กๆแบบนี้นะครับ จริงๆ กล่องของ Hitman เนี่ยจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ แม้แต่รุ่น Limited เองนะก็จะหน้าตาเหมือนกันเลยนะฮะ เปิดมาด้านในก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะฮะ มีแค่ที่รัดหมอนมาแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นข้อสายที่เหลือนะครับที่ผมตัดทิ้งไว้ ด้านล่างเปิดขึ้นมาเนี่ยก็มีแบบพวกสายสำรองมาให้แบบนี้นะครับ อันนี้ดีมากเลยนะ คนที่ข้อใหญ่เนี่ยก็สามารถต่อสายได้เองด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวน็อตมาให้นะฮะที่จิ้ม spring bar อะไรอย่างเงี้ยก็มีให้พร้อมเลย กลับมาที่นาฬิกากันเลยนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นรหัส HIT 12นะครับ ซึ่งตระกูล two-tone เนี่ยจริงๆมันจะมีอยู่ 2 สีด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นสีทองแบบ rose gold นะฮะ ก็คือตัวนี้นะ แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสีทองแบบ yellow gold นะครับ อย่างแรกเลยนะ เวลาผมเลือกอ่ะคือ yellow gold เนี่ยผมแทบจะไม่เคยแตะเลยนะครับ มีน้อยครั้งมากๆเลยนะฮะ อย่างในอดีตที่ผมเคยรีวิวเจ้าตัว Seiko Yellow Gold ไปอ่ะ พวกนั้นคือซื้อมาใส่ได้แค่แป๊บเดียวเองนะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องปล่อยต่อไปนะฮะ อันเนี้ยมันจะออกแนวเป็นแบบทองแดงทองแดงหน่อยนะฮะ แล้วก็การทองเนี่ยมันจะแบบไปหนักที่สายอ่ะ จริง ๆ ตัวหน้าปัดเนี่ยมันมีส่วนประกอบของความเป็น rose gold มาให้เยอะเหมือนกันนะฮะ อย่างเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะครับ พวกขอบ marker เนี่ยก็เป็นสี rose gold หมดเลยนะ หรือแม้แต่ตัวขอบ bezel นะครับที่เราจะเห็นเป็นหยักๆแบบนี้นะครับ จริง ๆ ก็เป็น rose gold นะ แต่ถ้าเกิดมองจากระยะปกตินะฮะ ระยะที่แบบไม่ได้เอามาใกล้มากอะ่ะ ถ้าเกิดเราแบบปิดส่วนที่เป็นสายไปอ่ะ เราก็จะแทบมองไม่ออกเลยนะว่ามันมี rose gold ผสมอยู่นะครับ ยิ่งถ้าเกิดเจอแสงธรรมชาตินะครับ แสงที่แบบมันมีความ warm ๆหน่อยนะฮะ มันก็จะมีความสะท้อนสีเงินเนี่ยให้มันดูอุ่นขึ้นอยู่แล้วนะทำให้มันก็เป็น rose gold ที่สังเกตได้แบบไม่ได้ชัดเจนมากนะ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็นข้อดีของเรือนนี้นะครับ คือมันจะแบบไม่ได้ rose gold จัดมาก คนที่ไม่เคยชินกับการใส่นาฬิกาโทนแบบนี้ก็ยังใส่ได้ง่ายนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆของตัวนาฬิกานะฮะ เรือนนี้มาในสีน้ำเงินนะครับ หน้าปัดเนี่ยก็เป็นน้ำเงินที่ sunburst แบบเข้มๆเลยนะครับ คือริ้วเนี่ยจะแบบสังเกตเห็นได้ยากหน่อยนะฮะ เพราะว่าหลักๆเนี่ยมันจะแบบติดสีดำซะเยอะอะขอบด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นดำเข้มเลย แล้วก็gradient เข้ามาสว่างที่ด้านในนะครับ หมุนหลายๆมุมเนี่ยก็ถึงจะเห็นนะฮะว่าอ่ะมันจะมีริ้วเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ จริง ๆ มองผ่านๆเนี่ยหลายๆคนนึกว่าเป็นสีดำได้เลยนะครับ ส่วนขอบเซรามิกเนี่ยก็เป็นขอบสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้นะ โทนเนี่ยเฉดของขอบเนี่ยใกล้เคียงกับตัวหน้าปัดดีมากเลยนะครับ อันนี้ผมว่าโอเคเลยนะฮะ ไปด้วยกันได้ดีเลย ส่วนสี rose gold กับสีน้ำเงินเนี่ยจริง ๆ มันเป็นคู่สีที่ เราอาจจะเคยเห็นบนนาฬิกาหลาย ๆ แบรนด์นะฮะ เอาอย่างง่าย ๆ เลยใกล้ตัวสุดเลยก็ตระกูล Rolex Submariner นะครับ มันจะมีนาฬิกาที่โทนแบบใกล้ ๆ กันนะแต่อันนั้นเนี่ยสีทองเนี่ยมันจะออกเป็นทาง yellow gold มากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเอามาเทียบกันจริง ๆ นะครับ ตัวเนี้ยมันจะดูเข้ม ๆ แล้วก็ผมว่าแอบดูใส่ได้ง่ายกว่า Rolex เยอะเลยนะครับ คืออันนี้จริงๆมันแล้วแต่คนชอบนะ ผมก็ไม่ได้ชี้นำนะว่าอันไหนจะดีกว่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดถามผมอ่ะผมเลือกได้นะ โดยที่แบบไม่ต้องมองแบรนด์นะฮะ เอาแค่คู่สีก่อนเนี่ย ผมแอบรู้สึกว่าสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้แล้วก็สี rose gold ที่แบบมันไปทาง copper แบบนี้มันดูจะใส่ใช้งานในชีวิตประจำวันของผมเนี่ยได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ อย่างตัว Rolex Submariner เนี่ยมันก็จะสว่างๆนะฮะ ก็จะดูสดใสดูแบบมีความทองมีความฟ้าไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะฮะ ส่วนสเปคอื่นๆของ WISE Hitman เนี่ยผมคงไม่ได้ลง detail เยอะนะครับ เพราะว่าแบบรีวิวไปเยอะแล้วนะฮะ ถ้าเกิดเอาแบบ rerun เร็วๆเลยนะ เครื่องก็เป็นเครื่อง Seiko นะครับ แล้วก็กระจก sapphire นะฮะ ตัดแสงสะท้อนได้แบบถือว่าโอเคนะครับ อาจจะยังไม่ได้เทพอลังการมากนะฮะ แต่ก็มองในหลายมุมเนี่ยเห็นได้เคลียร์ดีนะครับ ขอบเซรามิกก็ขัดมาเงาแวบเลยนะฮะ แล้วก็ทีเด็ดเนี่ยเป็นเรื่องของ lume นะครับ ส่วนที่เราเห็นเป็นสีขาวเนี่ยมี lume มาให้แทบจะทุกส่วนเลยนะครับ เป็น Super-LumiNova ด้วยนะฮะ เข้าที่มืดปั๊บเนี่ยเรืองแสงขึ้นมาแบบโอ้โหใช้งานได้จริงจังเลยนะฮะ เอาไปดำน้ำเอาไปอะไรเงี้ยได้เลยนะครับ สเปคการกันน้ำเนี่ยก็ 200 เมตรนะ ถือว่าเยอะเลย เม็ดมะยมเป็น screw down crown นะครับ สามารถหมุนออกมาก่อนนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสามารถหมุนย้อนเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะครับ ดึงมาทีนึงเนี่ยหมุนลงเป็นการตั้งวันที่นะครับ ด้านขวา ช่องวันที่เนี่ยจริงๆมี option ให้เลือกได้นะ ว่าจะเอาพื้นสีดำหรือว่าพื้นสีขาวนะครับ แต่ถ้าเกิดหน้าปัดแบบนี้นะ เป็นผมนะ ผมแนะนำว่าไปพื้นสีขาวดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะ balance ซ้ายขวากับ marker ได้ดีกว่าสีดำนะฮะ คือถ้าเกิดเราใช้ช่องวันที่สีดำเนี่ย มันก็จะแบบจมๆไปเลยอะแล้วมันก็ทำให้เราเห็นแค่ marker แบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองดูนะ อันซ้ายเนี่ย marker ค่อนข้างจะยาวนะครับ อันขวาเนี่ย marker ค่อนข้างจะแบบสั้นๆเลย ดังนั้นเนี่ยพอพื้นวันที่เนี่ยมันเป็นสีขาวมาแบบนี้นะครับ มันจะเหมือนช่วย balance ความสมมาตรซ้ายขวากันได้ดีกว่าประมาณนึงนะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้หน่อยนะฮะ ส่วนดึงออกมาทีนึงเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ ฟังก์ชันก็พื้นฐานเครื่อง Seiko นะ เครื่อง Seiko NH35 เนี่ยจริงๆ ซ่อมง่ายอยู่แล้วนะครับ สมมติว่าไม่อยากจะส่งศูนย์นะฮะ เอาไปร้านแถวบ้านนะครับ ร้านช่างนาฬิกาอะไรแบบเนี้ย โดยทั่วไปเนี่ยซ่อมเครื่องนี้กันแบบเป็นกิจจลักษณะอยู่แล้วนะ สามารถ maintenance ได้ง่ายมากๆนะครับ ส่วนทรงเคสก็เดิมๆเลยนะครับ มีการขัดด้านมารอบๆนะฮะ มีการเล่นเงาตรงนี้เป็นเส้นนำสายตาขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ตัวเคสเนี่ยมันดูแบบมีราคาประมาณหนึ่งนะฮะ เรื่องคุณภาพการผลิตของ Hitman เนี่ยผมไม่ค่อยสงสัยอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างจะโอเคนะ ส่วนขนาด case size เนี่ยวัดให้ดูกันอีกสักนิดนึงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 41 มิล ความหนา 12.3 มิลนะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ 48.5 มิลนะครับ ส่วนของสายเนี่ยเป็นสายแบบตันๆเลยนะฮะ แล้วก็คุณภาพการผลิตเนี่ยถือว่าดีมากนะ ถ้าเกิดเทียบกับราคานะครับ แบบความคมความเนี้ยบอะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลย แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ แน่นอนไฮไลท์น่าจะอยู่ที่ข้อกลางที่มันเป็น การขัดเงาแบบ rose gold มาแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นการเคลือบสีนะฮะ โดยที่ถ้าเกิดเราลองพลิกมาดูด้านหลังนะ เราจะเห็นว่าที่ด้านหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการเคลือบมาให้นะครับ เขาจะเคลือบมาแค่ฝั่งที่เรามองเห็นเพียงอย่างเดียวนะฮะ ซึ่งอันนี้เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีผลกับการใช้งานอะไรนะครับ เพราะว่าเราก็มองแค่ฝั่งนี้จริงๆอ่ะนะฮะ แต่หลายๆคนอาจจะรู้สึกแบบ เอ๊ะทำไมมันแบบไม่ให้มาทั้งหมดไปเลยอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งบางครั้งอ่ะเวลาเราหมุนสายขึ้นมาแบบนี้นะฮะ คือมันจะเห็นเลยนะว่ามันจะมีส่วนที่การเคลือบเงามันหยุดแล้วนะครับ คือมันวิ่งวิ่งมาแบบนี้แล้วก็ตัดตรงไปตรงๆแบบนี้นะฮะ เราจะเห็นเลยนะว่าฝั่งด้านขวาเนี่ยเป็น rose gold นะครับ ส่วนฝั่งด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นผิวสแตนเลสด้านๆเงินๆเลยนะฮะ หลายๆคนอาจจะแบบขัดใจเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาการใช้งานจริงนะฮะ เราจะไม่ได้เห็นพวก detail พวกนี้เลยนะครับ ก็หายห่วงได้เลย ส่วน buckle เนี่ยก็ให้มาเล็กๆนะครับ micro adjust 3 รูนะ ก็ถือว่าเพียงพอเลยนะครับ แล้วก็การตัดสายเนี่ยใช้ไขควงนะฮะ ไม่ต้องใช้พวกอุปกรณ์ในการตอกในการแทงอะไรนะครับ สามารถถอดได้อย่างง่ายเลยนะ แล้วก็ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนของผมนะครับ ยังเหลือข้อให้ถอดอีก 2 ข้อใหญ่นะฮะ อันนี้ก็สามารถใส่ใช้งานได้บนคนข้อมือแบบสัก 4.5 นิ้วก็ยังได้นะครับ เพราะว่า Micro Adjust เนี่ยก็สามารถขยับเข้ามาเพิ่มได้อีก 1 รูนะครับเดี๋ยวลองขึ้นข้อให้ดูนะฮะ อยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกกันเลยนะว่าแว็บแรกก่อนที่แบบผมจะได้ใช้งานเรือนนี้นะฮะ ผมนี่เป็นคนที่กลัวนาฬิกาแบบ two-tone มากๆเลยอะแทบจะไม่เคยได้ใส่เลยนะครับ นอกจากจะแบบลองเอามารีวิวจริงๆนะฮะ แต่พอเรือนนี้มาอยู่บนข้อนะ อย่างที่บอกไปนะครับ คือด้วยความที่เวลาเรามองจากด้านบนเนี่ย มันจะไม่ได้เห็น detail แบบ rose gold เยอะมากอะคือมันจะมีมาแจมนิดๆอะก็จากตัว end link แบบนี้นะครับ แล้วก็มันเป็นเฉด rose gold ที่มัน drop สีลงไปแบบกำลังโอเคอะไม่ได้แบบทองอร่ามดูแบบเป็นสีเหลืองอะไรขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยความรู้สึกของผมนะ ผมจะไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกับตัวหน้าน้ำเงินทั่วไปสักเท่าไหร่นะครับ แบบมีการแจม element สีทองมานิดเดียวเองนะฮะ แม้แต่ตัว marker ตัวเข็มอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดผมไม่ได้บอกว่าเป็น rose gold อ่ะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมองไม่ออกด้วยซ้ำนะครับ อาจจะคิดว่ามันเป็นแค่สีเงิน แล้วก็สะท้อนแสงธรรมชาติที่มันอยู่รอบๆเนี่ยเข้ามาประมาณนึงอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการใส่ใช้งานก็ต้องบอกว่าเป็นคู่สี two-tone ที่ดีกว่าที่คิดมากนะฮะ สามารถใส่ขึ้นข้อแล้วก็ความเขินเนี่ยแบบไม่ได้เขินอะไรเลยอะผิดกับนาฬิกาเรือนทองหลายๆเรือนนะฮะที่เวลาผมใส่อะผมจะแบบแอบแอบหลบๆหน่อยนะ เพราะแบบมันทองเกินมันรู้สึกแบบมันโดดเด่น มันรู้สึกเตะตาเกินไปจังเลยอะไรแบบนี้นะครับ แต่เรือนเนี้ยไม่ใช่นะฮะ เรือนนี้ก็แบบใส่ได้สบายๆนะ แล้วก็ชิลๆเลยอะไม่ได้รู้สึกแปลกตาอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่สีที่โอเคเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากจะทำให้แบบสีทองมันลดลงไปอีกเนี่ย มันก็สามารถเปลี่ยนสายได้ด้วยนะครับ ซึ่งยังไงเนี่ยผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะฮะ เดี๋ยวจะลองเน้นสายจากทาง WISE แล้วกันนะครับ เพราะว่าทาง WISE เนี่ยมีสายมาขายเยอะมากเลยนะฮะ โดยที่ lug size ของเรือนเนี่ยก็ 20 มิลนะครับ อันแรกเนี่ยขอแอบเอาสายจระเข้ของตระกูล AD9M มาเปลี่ยนให้ดูนะฮะ ก็คือตัวหน้าอุกกาบาตนั่นแหละนะครับ อยากรู้นะว่ามันออกมาเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดูแบบยังไงดีอ่ะ มันเป็นนาฬิกาดำน้ำอ่ะ แต่ว่าพอมันอยู่บนสายหนังอ่ะ มันก็ขัดความรู้สึกนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ แต่ถ้าเกิดถามผมเลยเนี่ย ผมก็ยังรู้สึกว่ามัน แปลกๆไปหน่อยนะครับ เรียกว่าเอามาลองให้ดูก่อนดีกว่านะฮะอ๋อแต่พออยู่บนข้อแล้วแบบโอเคมากขึ้นนะ คือตอนแรกอะเห็นสายเยอะไปหน่อยนะครับ มันก็เลยดูขัดขัดกับตัวหน้าปัดมากๆนะ เพราะว่าหน้าปัด Sport จัดนะฮะ สายก็เดรสจัดไปเลย แต่พอแบบเห็นแค่แบบวับๆแวมๆแบบนี้มันก็ไปด้วยกันได้ดีนะครับ คือด้วยความที่หน้าปัดมันมีสีทองทอง rose gold มันก็แบบดูหรูขึ้นอ่ะ พอมันมีสายหนังจระเข้มาแจมด้วยเนี่ย มันก็พอจะกล้อมแกล้มไปกันได้อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ option แรกให้ดูอย่างรวดเร็วนะครับ สายหนังจระเข้นะ แต่ผมว่ายังไง Hitman อ่ะ มันก็ต้องไปได้ดีกับสายยางอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองสายยางให้ดูหลายแบบเลยนะฮะเอาตัวแรกก่อนเลยนะฮะ สาย Jetfire ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเลยนะครับ อันนี้ผมว่าเริ่มดูเป็นนาฬิกาที่มันมีความ Sport มากขึ้นละ เราก็จะแทบไม่รู้สึกถึงความ two-tone ของมันอยู่แล้วนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อนๆจะแบบไม่ได้สังเกตเลยนะ ถ้าเกิดมองจากด้านข้างเนี่ยถึงจะเห็นนะครับว่าขอบมันก็ยังมี rose gold อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดมองด้านบนนะ นี่มันนาฬิกาน้ำเงินล้วนชัดๆเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่าดีมากนะครับ มันเป็นการคุมโทนน้ำเงินที่สวยนะ แล้วก็แจม element rose gold เบาๆอย่างเงี้ย หมุนขึ้นนิดนึงถึงจะเห็นนะครับว่าแบบมันมีความหรูหราแฝงอยู่อ่ะ ก็เป็น feeling ที่ต่างกับรุ่นปกตินิดนึงนะครับ ถือว่ากำลังใส่ใช้งานได้ง่ายเลย อันนี้ผมชอบมากกว่านะ คือจริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบอยากได้นาฬิกาที่แบบมันได้ feel ความหลากหลายหน่อยอ่ะ แทนที่จะซื้อตัวสีเรียบอ่ะ เพื่อนๆซื้อตัวสี two-tone แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ในการใช้งานปกติเนี่ยก็จับใส่สายยางแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะได้เดรสนะครับใส่ไปงานทางการงานกลางคืน อยากจะได้สีสันแบบทองๆหรูๆหน่อยก็สลับสายเหล็กมาใส่ก็ได้นะครับ เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเป็นสายแบบไผ่สานให้ดูนะครับ เป็นสายยางอีกแบบหนึ่งของทาง WISE นะฮะ ขอใช้สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ลองสีอื่นดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะฮะ หรือแม้แต่สีดำนะ จริงๆ ปกติสายยางสีดำเนี่ยไปได้กับทุกนาฬิกาเลยนะฮะ แต่ด้วยความที่เรือนนี้มัน two-tone อ่ะ มันก็ยังไม่ค่อยได้เข้ากับสายสีดำเท่าไหร่อ่ะ ผมทาบไปดูสักหน่อยดีกว่านะฮะ จะได้เห็นภาพนะ เนี่ยออกมาอย่างนี้นะครับ ดูแบบแปลกๆหน่อยนะฮะ คือความเข้ากันได้เนี่ย ผมว่าสีน้ำเงินแบบนี้ไปด้วยกันได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับอยู่กับสายไพศาลนะครับ ออกมาประมาณนี้นะ ก็จริงๆ feeling จะต่างกับตัว Jetfire ประมาณนึงนะครับ คือ Jetfire เมื่อกี้มันจะได้แบบ Sport ไปเลยนะ แต่อันเนี้ยมันจะดูมีความคลาสสิกขึ้นมาหน่อย ดูมีความแบบสุภาพเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดถามผมนะ ผมแบบจริงๆ แอบชอบทั้งคู่เลยนะ แต่ใจเนี่ยแอบมาทางนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันทำให้นาฬิกาเนี่ยดูแบบไม่ได้ Sport จัดมากนะ แล้วก็แอบรู้สึกว่ามันเข้ากับโทนสีน้ำเงิน rose gold แบบเนี้ยมากกว่าสาย Jetfire เมื่อกี้นะฮะ Jetfire มันจะแบบ Sport จัดไปเลยอ่ะ อันเนี้ยมันยังพอดึงความคลาสสิกดึงความ luxury ลงมาได้อยู่บ้างนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ หรือจริงๆเนี่ยเพื่อนๆจะลองเปลี่ยนเป็นสายหนังสีน้ำตาลก็ได้นะครับ เพราะว่าคู่สีน้ำเงินกับ rose gold เนี่ยมันแอบเข้ากับสายหนังน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะฮะ ของทาง WISE ก็มีขายอยู่นะ ซึ่งผมแบบเชียร์มากๆนะฮะสายเส้นนั้นนะครับ ก็ลองไปซื้อกันดูได้เลยนะครับ ส่วนราคาเนี่ยถ้าเกิดเป็นรุ่น rose gold นะจะแพงกว่ารุ่นปกตินิดนึงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีส่วนลดกันไปนะฮะ แล้วแต่โปรโมชั่นเลย ใครที่สนใจก็ลองตามไปดูกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ